สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนมาเจาะดวงความรักในเดือนกันยายนกันนะคะสำหรับดาวเจ้าเรือนคู่รักเนี่ยคือเลข4นะคะ ดาวพุธในเดือนนี้จะโคจร2ภพนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกจะไปตกจุดอรินะคะ อันนี้แสดงว่ามีอุปสรรคนิดนึง แล้วก็ช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะมาเป็นเกษตรเล็งลัคนาของคุณนั่นเองนะคะ มาดูรูปดวงในช่วงครึ่งเดือนแรกก่อนค่ะ ดาวพุธนะคะคนรักตกอริค่ะเลยเหมือนว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยแน่นอนมีปัญหามีอุปสรรคนะคะ คนรักเรานะคะอาจจะเข้าตาจนมีปัญหาเรื่องของครอบครัวนะคะ อาจจะครอบครัวนะมีคนเจ็บป่วย หรือมีเรื่องของความขัดแย้ง หรือมีเรื่องของหนี้บ้านหนี้รถนะเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยที่มีปัญหา ซึ่งดาวพุธเลข4นะคะโคจรสัมพันธ์กับดาวเสาร์อันนี้เป็นดาวคู่สมพลเลยมันเหมือนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ที่มีความขัดแย้งไม่เข้าใจกันเนี่ยมันมาจากเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวนะคะ บางทีข้อขัดแย้งของคนในครอบครัวนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนนั้นได้อย่างคนนี้ได้อย่างอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินก็ได้นะคะ เรื่องของความขัดแย้งในครอบครัวแบ่งสมบัติแบ่งหน้าที่กันไม่ลงตัว คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ หรือถ้าเป็นเรื่องของทรัพย์สินก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ บ้านที่เคยให้เช่านะคะ ก็อาจจะช่วงนี้มีคนมาต่อรองก็ได้นะคะ อาจจะขอลดค่าใช้จ่ายลงนะคะ ขอค่าเช่าถูกลงหรือว่ามีการยกเลิกสัญญา หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ อริเนี่ยก็จะเป็นภพที่ทำให้คนรักเหนื่อยนะคะ บางทีอาจจะต้องแบบเดินทางใกล้ๆไปเจอญาติพี่น้อง ไปเจอผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็เลยทำให้แบบงานราษฎร์ก็มีงานหลวงก็มีชีวิตนี้ก็ค่อนข้างเหนื่อยหน่อยในช่วงครึ่งเดือนแรก ทีนี้ในภพปัตตนิมีเลข6อยู่นะคะ เลข6นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยก็จะสัมพันธ์กับเลข3เลข8เลข9ด้วยอยู่ในมุมจตุสดายเลยมันเหมือนว่าอุปสรรคปัญหาของคนรักเนี่ยอย่างน้อยนะคะ ก็ยังมีตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยก็มาจาก1ตัวเรานะคะ เราก็จะพอเป็นที่ปรึกษาให้กันได้นะคะ ราหูที่กุมลัคนาของคุณกับดาวศุกร์ที่อยู่ในภพปัตตนิเนี่ยเขาเป็นดาวที่สัมพันธ์ดีต่อกันนะ เลยเป็นเหมือนว่าช่วงนี้คนรักก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ มีปัญหาบางทีก็อยากจะไปเที่ยว บางทีก็อยากจะเสริมสวย บางทีก็อยากจะหาความสุขใส่ตัวนะคะแล้วเราก็มองว่าเขาก็มีปัญหาจริงๆนะ ก็เรียกว่าตามใจนะ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ เพราะว่าราหูกุมลักเนี่ยเราก็ชอบอะไรที่มันบันเทิงเริงใจความมัวเมาลุ่มหลงนะ เรื่องของงานกลางคืนเที่ยวกลางคืน พอเขามาชวนให้เราไปเราก็ไปด้วยกันนั่นเองนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งเราและคนรักอ่ะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ถึงเขามีปัญหาก็ยังมีคุณนี่แหละที่มาปลอบโยนคอยเข้าใจนะคะกับปัญหาที่เกิดขึ้นนอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังมีเลข3กับเลข9เนี่ยในภพพันธุและกัมมะ ก็ยังส่งอิทธิพลถึงคนรักอยู่นะคะ บางทีปัญหามีก็จริงนะคะ แต่ว่าช่วงนี้งานดีนะคะ ดาวเกตเนี่ยเป็นมหาอุดอยู่ในช่องการงานเลยนะคะ มันเหมือนเราก็มีงานดี เขาก็มีงานดี ถึงปัญหามีอุปสรรคมีแต่อย่างน้อยงานมีอยู่นะคะ งานเข้ารัวๆบุญช่วยเรื่องงานนะก็จะทำให้พอมีงานมันก็ต้องมีเงินถูกไหมคะพอมีงานก็รู้สึกสบายใจนะคะอย่างน้อยถ้าเกิดว่าเราไปเจอ ลูกค้าแย่ๆนะคะเราก็ยังมีกำลังใจมีแรงใจแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณกับเขาไปร่วมงานบุญงานกุศลกันนะคะบางทีปัญหามีเยอะนะพอไปทำบุญนะด้วยกันก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นส่วนดาวอังคารนะคะดาวคู่มิตรของดาวศุกร์เนี่ยก็ลอยอยู่ในภพพันธุนะคะถึงบ้านนะครอบครัวเนี่ยจะมีปัญหามีเรื่องของหนี้สินแต่ในทางที่ดีนะคะคนในครอบครัวบางคนก็สนับสนุนอยู่นะคะบางทีผู้ใหญ่ภายในบ้านบางคนก็ จะเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจนะเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นหรือถึงบางทีมีหนี้บ้านหนี้รถนะคะก็ยังมองว่าก็ยังมีเงินอยู่นะมีงานก็มีเงินมีเงินก็มาจ่ายค่าบ้านได้มีงานมีเงินก็มาจ่ายเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บบางทีคนในบ้านไม่สบายใช่ไหมคะก็อย่างน้อยก็ยังมีเงินนะมาคอยรักษาถึงแม้ค่าบ้านบางทีอาจจะมากกว่าปกตินะคะก็อาจจะมีเงินนะมาพอจ่ายได้เดือนนี้ ได้จ่ายเดือนหน้าไม่ได้จ่ายอย่างน้อยก็ยังพอมีตัวช่วยอยู่เลยมองว่าคนรักของเราเนี่ยถึงเขามีปัญหานะคะแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะในช่วงครึ่งเดือนแรกมาดูช่วงครึ่งเดือนหลังกันบ้างนะคะดาวคู่รักจะโคจรมาเป็นเกษตรนะในวันที่19กันยายนเลยมันเหมือนเรื่องเปลี่ยนเลยอะค่ะครึ่งเดือนแรกเนี่ยคนรักเนี่ยเข้าสู่จุดอับมีปัญหามีอุปสรรคแต่ว่าครึ่งหลังของเดือนโอ้โหเป็นเกษตรเป็นมหาอุดคือ เหมือนชีวิตพลิกเลยอะเขาจะมีหน้าที่ติดต่อสื่อสารพูดคุยเจรจาเรื่องของบ้านเรื่องของครอบครัวเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินต่างๆเหมือนทุกสิ่งอย่างที่เป็นเรื่องของการติดต่อพูดคุยเนี่ยอยู่กับตัวเขาหมดเลยแต่กลายเป็นว่าพอเขาโคจรเข้มแข็งเนี่ยเลยอาจจะทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้นนะเพราะว่ามุมจตุสดายอ่ะที่มีภพตนุพันธุกัมมะปัตตนิเนี่ยซึ่งในช่วงครึ่งเดือนแรกอ่ะมันเป็นดาวที่ดีหมดเลยนะเหมือนว่าตัวแฟนมีปัญหาก็จริงนะแต่ว่าครอบครัวการงานตัวเราอ่ะยังเหมือนคอยช่วย back up หรือว่าช่วย support ซึ่งกันและกันอยู่แต่พอแฟนเนี่ยนะคะเขาโคจรเข้มแข็งคือเป็นเกษตรละกลับกลายเป็นว่าพอเขาได้ดีเนี่ยนะคะเขาเริ่มมีแบบหือมีอือนะอาจจะมีแบบการทะเลาะกับเราได้นะเพราะว่าดาวพุธเลข4เนี่ยเล็งไปเจอเลข8เป็นดาวคู่ศัตรูนะมันเหมือนเฮ้ยเรากับเขาอาจจะมีปากเสียงมีความขัดแย้งความเห็นไม่ลงรอยกันเรื่องภายในครอบครัวเรื่องของทรัพย์สินของเรานะคะมันมีเรื่องของความขัดแย้งเขาอาจจะด่าอาจจะว่าเราได้นะว่าสิ่งที่เราทำไปอาจจะไม่ถูกต้อง นะคะเพราะดาวพุธเนี่ยนิทานชาติเวรเคยเกิดเป็นสุนัขแล้วกัดพระราหูเหมือนเราถูกลอบกัดเหมือนเราถูกทำให้เสียหายนะคะทำให้เสียใจก็ได้ทำให้เสียหายก็ได้นะคะอ่ะคนรักกลายเป็นว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว แล้วดาวพุธเนี่ยเลข4เนี่ยก็จะสัมพันธ์ถึงเลข3ในภพพันธุนะคะเลยเหมือนว่าพอขัดแย้งกับตัวเราเนี่ยนะก็มาขัดแย้งเรื่องของภายในครอบครัว เหมือนว่าสมมติถ้าเป็นทรัพย์สินน่ะทรัพย์สินเนี่ยตัวคู่รักจะเริ่มมีบทบาทมากขึ้น เหมือนเขาเป็นคนกุมปัญหาทุกอย่างอยู่นะคะแล้วพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงขัดแย้งกับใครที่ไม่เห็นด้วยอ่ะซึ่งคนที่ไม่เห็นด้วยก็อาจจะเป็นเรานะคะอาจจะเป็นคนในครอบครัวเช่นผู้ใหญ่ภายในบ้านหรือบางทีแบบการใช้เงินแบบเรื่องของบ้านเรื่องของทรัพย์สินน่ะเขาอาจจะมีความเห็นต่างบางอย่างไม่ต้องลงทุนขนาดนี้ไม่ต้องใช้เงินขนาดนี้ก็ได้ไม่ต้องจ่ายขนาดนี้ก็ได้อะไรเงี้ยมันเหมือนมันมีความขัดแย้งกันในขณะที่ตัวเรากับพันธุเนี่ยนะคะเป็นพวกเดียวกันนะเป็นดาวคู่ธาตุลม คือเรากับครอบครัวเป็นพวกเดียวกันแต่คนรักกับเรากับคนรักกับครอบครัวเรามีความขัดแย้งกันเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเขวี้ยงงูไม่พ้นหางอ่ะคือดาวที่สัมพันธ์มันเป็นดาวที่ผูกอยู่ในมุมแบบที่ถึงตัวเราอ่ะนะคะบางทีแบบพอคนรักเราขัดแย้งกับคนในครอบครัวคนในครอบครัวก็มาปรึกษาให้เราช่วยเราก็ไปว่าคนรักอีกทีหรือบางทีคนรักเราไม่เห็นด้วยเรื่องของแบบทรัพย์สินอย่างเงี้ยนะคะอาจจะแบบอยากจะขายไปบ้างปล่อยไปบ้างนะคะทิ้งไปบ้างแต่เราก็รู้สึกว่าไม่เอาเราหวงมันเป็นของเราไม่ได้เดี๋ยวเราจะช่วยเองเรื่องเงินผู้ใหญ่ก็แบบอย่าเพิ่งปล่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเหมือนจุดเริ่มต้นมันมาจากภพพันธุนะคือทรัพย์สินหรือครอบครัวแล้วเกิดความเสียหายเกิดความขัดแย้งภพพันธุเนี่ยยังทำตรีโกณถึงภพมรณะและวินาศพันธุมรณะพันธุวินาศเหมือนมันจะต้องมีการขายนะคะ ขายบ้านขายรถเปลี่ยนแปลงบ้านเปลี่ยนแปลงรถซ่อมบ้านซ่อมรถโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะอาจจะย้ายบ้านจากบ้านนี้ไปอยู่อีกบ้านนึงนะหรือคนในครอบครัวเนี่ยอาจจะมีปัญหานะมันมีคำว่ามรณะเจ็บป่วยวินาศอาจจะอยู่ไกลกันจากเคยอยู่ด้วยกันไม่อยู่ด้วยกันละทะเลาะกันก็ตัวใครตัวมันนะทรัพย์สินที่เคยมีหลายอันก็อาจจะมีการแบบขายบางอันไปบ้างแบบเนี้ยนะคะมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในภพพันธุนะซึ่งเหมือนตัวตั้งตัวตีอ่ะจะกลายเป็นคนรักเราละที่จะเป็นคนแบบคิดเองว่าเอ้ยอันนี้คุ้มไม่คุ้มอันไหนไม่คุ้มเอาออกอันไหนไม่ใช่ก็ด่าอะไรอย่างเงี้ยคนรักเนี่ยครึ่งเดือนหลังเนี่ยกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลในบ้านนะในบ้านและทรงอิทธิพลกับตัวคุณด้วยเหมือนใครๆก็เถียงเขาไม่ได้อ่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำทำนายประจำเดือนนี้ อย่าลืมกดเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆ ค่ะสำหรับคนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ